ทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่ ที่เหมืองแร่ของเรา มีแร่ยิปซัมเป็นต้นกำเนิด คือแร่ธรรมชาติที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ 100% เป็นหัวใจของผลิตภัณฑ์ของเรา ที่ Saint-Gobain เรารู้ซึ้งในคุณค่าของยิปซัม จากอดีตที่ถูกใช้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในงานก่อสร้าง เราพัฒนาให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับงานก่อสร้างที่ล้ำสมัย เรามีกระบวนการแปรรูปยิปซัมให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ปูนฉาบผนังและผนังยิปซัม ที่ช่วยสร้างสุขลักษณะที่ดีให้กับที่พักอาศัยและในที่ทำงาน เราคือผู้นำระดับโลก ในเรื่องระบบผนังกั้นภายใน จากธุรกิจในกว่า 60 ประเทศในทุกๆวันเราร่วมมีบทบาทกับงานก่อสร้างนับพันโครงการทั่วโลก สินค้าของเรายังมีบทบาทสำคัญที่จะช่วยลดปริมาณการใช้ทรัพยากร ซึ่งก็คือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรของโลกจากกิจกรรมของมนุษย์ เราได้รับการยอมรับจากสถาบันที่มีชื่อเสียงด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น LEED BREEAM และ Green Mark ความสำเร็จของเราตั้งอยู่บนพื้นฐานการทำงาน ซึ่งเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันกับคุณ ความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับลูกค้าไม่ได้อยู่แค่เพียงคุณภาพของสินค้า หรือแค่การบริหารงานของเราเท่านั้น แต่อยู่บนความสัมพันธ์พิเศษที่เป็นหนึ่งเดียวกับทุกย่างก้าวในทุกๆโครงการ วันนี้เมืองของเรากำลังเติบโต มีความต้องการทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน การเคหะและการก่อสร้างเชิงพาณิชย์ค่อนข้างสูง การก่อสร้างในรูปแบบเดิมๆจึงไม่เพียงพอต่อความต้องการเหล่านี้ได้อีกต่อไป ระบบ Drywall ของ Saint-Gobain งานของคุณจะแล้วเสร็จอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ประหยัด มีความทันสมัย แข็งแกร่งทนทาน และได้อาคารที่มีความยืดหยุ่น อาคารสูงแห่งนี้ ระบบผนังยิปซัมของ Saint-Gobain สามารถช่วยคุณประหยัดได้ถึง 20% จากงบประมาณการก่อสร้างทั้งหมด เพราะอะไร เหตุผลง่ายๆ เพราะผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีน้ำหนักเบากว่า 10 เท่า จึงง่ายต่อการขนย้ายและติดตั้งเมื่อเทียบกับการก่อสร้างแบบเดิมๆ ผนัง Drywall ติดตั้งได้เร็วกว่า 3 เท่า ซึ่งอาจทำให้คุณประหยัดค่าแรงงานได้ถึง 55% และที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์จาก Saint-Gobain รับประกันความสำเร็จ เรียบร้อย สมบูรณ์ในทุกโครงการ ผลิตภัณฑ์ของเราครอบคลุมทุกความต้องการ ซึ่งรวมถึงการเก็บเสียง ป้องกันความร้อน คุณภาพอากาศ ไม่เป็นเชื้อไฟ กันความชื้น และมีความแข็งแกร่งทนทาน ส่วนในการออกแบบของเราพร้อมการให้คำปรึกษา และทักษะทางด้านเทคนิคการทำงานต่างๆ ที่จะช่วยเสริมทีมของคุณในทุกขั้นตอนกระบวนการ เรามั่นใจว่าคุณจะสามารถส่งมอบงานได้ตามวันเวลาที่วางไว้ นับจากวันนี้คำปรึกษาดีๆ จากผู้เชี่ยวชาญของเรา ง่ายแค่เพียงยกหูโทรศัพท์เท่านั้น